สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สรุปแล้วมันเป็นต้นข้าวฟ่างนะไม่ใช่ข้าวโพดนะ ที่เรา รอลุ้นว่าจะเป็นข้าวโพดหรือข้าวฟ่างนะ แต่ประโยชน์เขาก็มีนะแต่ชาวไร่ชาวสวนเขาไม่ชอบนะมันเหมือนแบบเป็นวัชพืชอะไรเงี้ย สำหรับเขานะ แต่เนี่ย ประโยชน์ของข้าวฟ่างนะมันเยอะดีมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะควบคุมโรคเบาหวานดีต่อหัวใจปกป้อง จากโรคมะเร็งทำให้กระดูกแข็งแรงช่วยย่อยอาหารป้องกันนิ่วในไต ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วย มีวิตามินเยอะดีนะโปรตีนสูงด้วย สำหรับคนรักสุขภาพนะ เฮ้ย สรุป ก็คือต้นนี้เป็นต้นข้าวฟ่าง เอาไงดี นกชอบเนี่ยนกชอบ เอาไปเลี้ยงนก บ้านใคร เลี้ยงนก เนี่ยปลูกให้นกกิน ประโยชน์เยอะดี ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ